รีวิวไดโนเสาร์
ไหนให้มันปอนหน่อย ปอน
ตัวนี้ชื่ออะไร
อ้าว ตาย
ตาย
ตายรีวิว ตัวหนึ่งไม่ตาย ตรงนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆหนึ่ง ได้กลับหมดแล้ว ทำยืน เดิน ไปฟังรุนหน่อย นอน
นอนมันยืนได้
มันน้ำพัด
ทำขาให้มันเท่ากันสิ
วีผม วีผมวีคม วีผม วีผม มี วีผม มีผม
ชอบไหมครับ
สม
ชอบครับ
ครับ
แล้วมันชื่อตัวพันธุ์อะไรบ้างไดโนเสาร์
ความแชท็อป อันนี้เทา เทาชื่อ ที่รู้จัก เทา เทาที่ ใช้ท็อปเป็น มีเขา ที่บายชีเลย ที่บายชี ที่บายชี
ที่ระบายสี
พอซ้ำ